สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ Ibuildzcraft นะครับผมก็ เพิ่งจะเข้ามาเหมือนกันนะครับก็ยังไม่รู้ลูกเล่นอะไรเลย ตอนนี้ก็อยู่กับแอดมินนะครับผมแอดมิน แอดมิน
เต้ฮะ
นะครับผมจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าลืมชื่อนะฮะแค่อยากให้เขาพูดเองนะครับผม
ครับผม อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
พอดีว่าตอนแรกเข้ามาเอะใจนะครับผมตั้งแต่แรกว่าเห็นมี เหมือนรูปปั้นนะฮะตัวใหญ่ๆสามตัวข้างหลังครับผมช่วยบอกทีได้ไหมว่ามันคืออะไร
รูปปั้นนี่คือชื่อในเกมมันชื่อ Outer Change เก่งด้านเรื่องการสร้าง
โกเลม ตะครู่นะฮะโกเลมเกะกะมากเลย
<laughs>
<laughs>
เก่งด้านด้านเรื่องการสร้าง คนกลางชื่อ
นะครับ
เอ็ม ซี ทู Yacht ชื่อเล่นชื่อยอช
ครับผม
เก่งด้านปลั๊กอิน คนขวาคือผมโปรเจกต์ดีเต้
นะ นะครับผม
ชื่อเล่นชื่อเต้ เก่งเรื่องการคุมเงินแล้วก็การขายของ
นะครับ ที่ยืนอยู่นี่นะฮะ
ครับผมอีกสองคนไปนอนแล้วฮะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดู ในเซิร์ฟกันเลยดีกว่า
ครับผม
ว่ามีอะไรบ้าง
มาถึงก็ต้องอ่านป้ายกันเลยนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครอ่านกันเลย เว็บไซต์นะฮะ แล้ว
เว็บไซต์
อ่า แล้วนี่ก็ของฟรีผู้เล่นที่ชอบกด
ก็มีเสื้อ
กางเกง
รองเท้า
รองเท้า หมวก
หมวก
อ่า
เป็นชุดหนังนะครับผมกดเท่าไหร่ก็ได้
ใช่แล้ว
ไม่จำกัดนะฮะ
<laughs> ตากล้องก็ใส่อยู่
แล้วนี่อะไรครับเนี่ย ถังขยะนะครับ
บินฮะคือถังถังขยะซับ supply bin
เอาเป็นถังขยะรีไซเคิลนะครับผม
ครับผม ใช่แล้ว
ป้องกันการ ทำให้เซิร์ฟเวอร์สกปรก
แบบ ใช่แล้ว
เลอะเทอะ <laughs> โอเค
สวยตัวหลังคุณนี่คือกำจัดผีนะฮะ
เป็น
มีหลายตัวเลย
เป็นลูกน้องนะครับผมของเซิร์ฟเวอร์เรา
ครับ เดี๋ยวไปด้านขวากันเลยดีกว่า
โอเค
ไปมุม warp กัน
มาดู warp ต่างๆของเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่า
ครับผม มาตอนไหนวะเนี่ย แรกคือ God Tree นะฮะ
นะครับ
ต้นไม้พระเจ้า warp ไปเลย สังเกตว่าจะมีต้นไม้ใหญ่สามสี่ต้นนะฮะ ไม่ต้องตกใจเดินไปเลยสร้างบ้านตรงไหน แล้วแต่คุณเลยฮะ
แล้วแต่นะครับว่าจะลงไปแล้วจะรอดหรือไม่รอด
ครับผม ครับ
นะครับ <laughs> ถ้ารอดก็จะสร้างบ้านได้นะครับ
<laughs>
ถ้าไม่รอดก็ซวยไป
ครับผมจบแล้วฮะ
ก็
เดี๋ยวไปทางนี้กัน
โอ้ยนี่ต้นไม้ใหญ่มากนะครับเนี่ย ข้างหลัง
ใช่แล้ว
โอ้ สวยงามมากจริง
มีลิฟต์ด้วยนะฮะต้นไม้นั้นมีลิฟต์ด้วยระบบลิฟต์
ๆบ้า
ป่ะ
นะครับผม
ก็ไป warp อันที่สองเลยอย่างเช่น Desert นี่นะฮะ
เป็นเมืองทราย
สำหรับคนรักทรายนะฮะ
นะครับผม
โอเคป่ะ คนหลังไม่ต้องตกใจนะฮะ นี่คือเป็นโพลิสตำรวจ รอตรวจจับพวกแบน
นะครับเป็น ตัวจับพวกเกียร์นะฮะพวกเด็กเกียร์ที่จะเข้ามา
ครับ
มาทำให้เซิร์ฟ
ใช่แล้ว <laughs> ซื่อสัตย์มาก
ไม่น่าเล่นนะฮะ ขึ้นมาได้แล้วครับอะไร <laughs>
<laughs> อันนี้ก็ area ไว้ area ก็เป็น เขาเรียกว่าแดนอะไรวะ แดนอะไรอะ grass น่ะ มีแต่หญ้า ไม่ค่อยมีต้นไม้อะ
ออกจะสมบูรณ์นะฮะ
ใช่แล้ว
ถึงจะไม่มีพวกวัวพวกหมูก็เถอะ
ใช่แล้ว
<laughs>
<laughs> วาง creeper เลยนะฮะ เมื่อกี้ยังเจออยู่เลย
เมื่อกี้เจอนะฮะ ตอนนี้หายไปแล้ว
ใช่แล้วป่ะ
ไปวัดต่อไปดีกว่า
warp ต่อไปก็ go to ไทกะอะไรไม่รู้ เมืองหิมะนะฮะ
โอ๊ยโดนดัน <laughs> โอเค เอามาแล้วฮะ
<laughs> ผมตำรวจนี่ไม่ดีเลย ปะ นี่ก็เป็นเมืองที่ผู้เล่นชอบมาขุดไม้เพราะไม้ที่นี่มันสวยมาก ไม่รู้เพราะอะไร
นะครับผม
ก็จะลองไปตัดดูนี่
คล้ายๆไม้ต้นสนนะฮะ
ครับผม น้ำ น้ำตาลเข้ม
<laughs> ฮิตฮิตใช้นะฮะ
ไป แล้วก็อันนี้ว่าอะไรวะ Nether Dangerous
ใช้นรกไหมฮะ
ครับผม ตกมาตกลาวานะฮะระวัง
แล้วผม อุ้ยแหลก
เข้ามาฮะ
กระตุกมากครับ
ครับผมระวังนะฮะ อย่าเดินออกมานะฮะ ผมบินอยู่ อย่าเพิ่งเดินออกมาเลย
อ่ะ
วับกลับไปเลยฮะ <laughs> มันเป็นนรกที่ใหญ่มากพอดีผมสร้างไว้ให้โหด
ครับผมใครที่โง่ๆหน่อยที่ชอบกดเดินค้างก็ตกนะฮะ
ครับผม
โอเค
ฝนตกนะฮะ
ฝนตกนะครับ ใช่ไหม
โอเค ปิดฝนแป๊บนึง อันนี้ก็ home zone ปะ
ครับผมไปดูโฮมโซน
home zone แจกฟรีนะครับ มีตามตรงนี้เลย ซ้ายห้าขวาห้าขึ้นห้าลงห้ารัศมีสิบเอ็ด จากเฉียงล่างไปเฉียงบนนับเอา
นะครับผม แอดมินใจถึงจริงๆ
home zone ฟรี
<laughs>
ขึ้นสุดลงสุดไม่ต้องห่วงฮะ เพราะคนในเกมก็ชอบจริงๆในตรงนี้ วันนี้บ้านรวยจังเลย
กว้างนะครับผม โฮมโซนฟรีกว้างมากจริงๆ
มีแปดสิบหกหลังฮะ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาไม่รู้ที่ก็ต้องดูตามป้ายเนี่ยจะเขียนป้ายว่าว่า home ของใครบ้าง
โอเคนะ
ก็ประมาณนี้แหละฮะ กลับกันเถอะ <laughs> อย่าไปตรงนั้นเลยมันเละละ
เยอะมาก ถ้าจะให้ดูให้หมดก็คงจะยาว
ใช่แล้ว
<laughs> กลับรีบกลับดีกว่า
มันใหญ่มาก โอเคหมดแล้วฮะ เรื่องตรง warp
นะครับผม
ต่อไปเป็น shop นะฮะ นี่ยินดีต้อนรับสู่ shop ก็จะมีของขาย
คล้ายๆเซเว่นนะฮะ
ใช่แล้วเดี๋ยว shop นี้ไม่มีอะไรมากฮะ
<laughs> มีขายทุกอย่าง
มันยังมีน้อยๆอยู่ <laughs> ก็เดี๋ยวจะปรับปรุงครับผม เรื่อง shop ปะ
มีอีกเยอะนะครับผมที่ยังไม่ได้ทำ
ข้างบนก็เป็นพวกแมวเหมียวมาริโออะไรเงี้ยสร้างเล่นๆบอลลูน
ไปดูกันดีกว่าสักนิดหนึ่ง
ปะ โอ้ยรกจังเลย นี่ก็ขายโปรเทคห้าสิบทูนะฮะ
ก็เป็น
หนึ่งอันนี้ขายในเกมหนึ่งหมื่น
โฮมโซนะครับ
อ่านดูข้างบนด้วยนะฮะ
ใช้เงินในเกมก็ได้หรือว่าจะใช้ทูเติมก็ได้นะครับผม
ใช่แล้วฮะ ไป นี่ก็มีป้ายบอกอยู่ นะป้ายบอก ลองอ่านดูดิฮะข้างบนเนี่ยป้ายป้ายไทยน่ารัก
แบบนะครับรู้สึกเหมือนมันจะโดนดีดๆขายอาหารนะครับผม ดินเนอร์นัดแฟนซื้ออาหารที่นี่นะครับผมก็ <laughs> รู้สึกจะเป็นร้านอาหารสำหรับดินเนอร์นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตู้กระจกก็ตาม
ครับผม วันนี้มันอยู่ข้างใน
เปิดกว้างนะครับผมเพราะว่าเรารักธรรมชาตินะครับ
คนละ ใช่โอ้รู้ได้ไงเนี่ย มีธรรมชาติล้วนๆใช่แล้วอ่ะ
หลังคงหลังคาไม่มีนะครับผม จะพาผมไปไหนครับเนี่ย
ไปที่ที่ดินเนอร์สำหรับแฟนฮะ
อ่ะผมที่ซ้ำกันใช่ไหม
นี่ฮะเห็นเขาบอกว่าสวยผมไม่รู้สวยจริงหรือเปล่า
โอ้สวยนะครับผมสวยมากเลย บรรยากาศดีมากเลยครับผมอยู่ตรงนี้เรารู้สึกเหมือนลมพัดโชยๆนะฮะ
มีมอสสามดีแน่เลย
แต่แต่ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ ไม่มีหลังคานะฝนตกก็คือเปียก
ใช่แล้ว
หาต้นไม้หลบกันเอาเอง
แล้วต่อไปอะไรแบบนี้โอ้มี ลิฟต์ไปดูวิวกัน ตอนกลางคืนนี้พวกผู้เล่นนี่มักจะขึ้นลิฟต์เล่นนะฮะชอบทำให้ลิฟต์ค้าง
นะครับผม ประมาณว่าไม่มีอะไรทำนะฮะ
ใช่แล้วมา ต้องผ่านดงดงสัตว์ไปก่อนนะฮะ
ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าอุดมสมบูรณ์มาก
นี่นะฮะอ่านป้ายเลยนะฮะคนที่มา
สถานที่ชมวิวนะครับผมมุมสูงครับ
มีอยู่สามลิฟต์นะฮะ
กดปุ่มลิฟต์มีอยู่สามลิฟต์ถ่ายรูปกันได้
ไปคนละลิฟต์เลยฮะ ไปคนละลิฟต์เลย
ก็ก็ก็คล้ายๆเหมือนกับ ที่เอ่อ
คนละตู้เลยฮะ
ขึ้นได้สามลิฟต์ใช่ไหมครับ
ต้องไปลิฟต์กลางฮะ ไปเลย
อ๋อเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
โอเค
อันนี้ขึ้นมาแล้วนะ
เข้ามาตีกลองให้เล่นแก้เซ็ง เสียงไม่พอเลยเนาะ
เสียงทุ้มๆมากนะ
แต่ตอนกลางคืนเขาจะมาดูตรงนี้ฮะ
เหมือนกองหนังจะหย่อน ก็เป็นจุดชมวิวนะครับผมก็ถ่ายรูปได้
อืม
อาจจะเห็นหมูอยู่บนต้นไม้หน่อยก็ไม่เป็นไรนะ
ใช่แล้ว ใช่เพราะผู้เล่นชอบมาถ่ายรูปตรงนี้ครับ
เดี๋ยวที่จะดันเดี๋ยวจะตกครับ
ไปไปลงลงลงคนละลิฟต์นะ
มีมาริโอด้วยฮะโอเคลงกันดีกว่า
ลงตึ๊ก
ค้างนะฮะ อ๋อลงได้แล้ว
ลิฟต์ลงนั่นแล้วโอเค
พอตอนลงน่ากลัวมากเลยนะ
ไป
ตอนขึ้นเนี่ยรู้สึกมันจะช้าๆทำไมตอนลงมือมันจะตกยังไงไม่รู้
เร็วมาก อ่าเจอเกียนผู้เล่นแล้วนะ
โดนแย่งนะฮะ โดนแย่งออกไม่ได้ โอเค
ไป
ออกได้แล้ว
ข้างบนก็จะเป็นอะไรเอ่ยก็จะมีระบบที่ไม่ค่อยมีใครชอบเล่นกันนะฮะแต่ก็สนุกดี ด้านซ้ายเป็นมุมขนแกะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกๆสิบขนนะฮะเลือกเอาเลย
ระบบ
ทุกอย่างทุกสี
ก็โอเคครับผม
ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นอะไรวะ ขายแร่ สำหรับคนที่รักวงจรแล้วก็ชอบ สร้างวงจรแปลกๆอ่ะ
คล้ายๆตลาดนัดนะครับผม
เออมีทุกมีอาหารแล้วก็แร่ฮะ
ตลาดนัดคนเดินนะฮะ
อันนี้ก็เป็นระบบแลกไอเทมด้วยรถไฟนะฮะ อ่ะลองกดดู
แลกไอเทมด้วยรถไฟ
กดเลยฮะ
ก็ตรงไหนครับ
เนี่ยตรงเนี้ยฮะเอาตรงเนี้ยเพราะผู้เล่นไม่ค่อยรู้กัน ใส่ไปเลยฮะ
ก็ตรงนี้นะครับ
วางไว้ตรงเนี้ยฮะแล้วกดตรงปุ่มเนี่ยฮะปุ่มตรงปุ่ม แล้วรอหันหลังครับไอเทมตกลงมา
อ๋อ ได้โอ้
มีทุกตู้ฮะ
ได้ iron แรก
แล้วไอเทมไม่มีวันหมด
โอ้เจ๋งครับเจ๋งมากเลย
กดไปเรื่อยๆฮะมันจะมีหลายๆอย่างที่เราไม่รู้
มันจะสุ่มเหรอครับ
ครับเป็นไอเทม random ฮะทุกทุกอย่างใน ในของเราที่มีฮะ
โอ้ได้ขวานนะฮะโอ้เจ๋งมากเลยครับผม
ครับผู้เล่นไม่ค่อยรู้เรื่องตรงนี้ฮะผมแนะนำเลย
อ๋อ
ทุกตู้จะมีต่างๆกันไปเช่นหมวกเหล็กชุดโซ่อะไรเงี้ยมีหมดฮะ
ฟันธงนะครับผมสนุกแน่นอนนะครับ แบบนี้ น่าเล่น มีอะไรอีกครับ
ตรงนี้ก็เป็น home zone ที่ขายกันนะฮะ พวกลักต้นไม้ อ่านี่เลยฮะ
ผู้ที่ชอบตัดไม้ทำลายป่านะครับผม
เบอร์นะฮะเบอร์ผมนะ เป็นการคุมการเงินก็ต้องให้เบอร์เลย
นะครับผมสำหรับ สาวๆที่เหงาๆนะฮะ <laughs> ก็ก็ติดต่อเบอร์นี้ได้เลย ไม่ใช่นะครับผมก็เป็นเบอร์ติดต่อแอดมินนะครับเวลาเจออะไรมีปัญหาเซิร์ฟเวอร์
ไปไป ใช่แล้วอันนี้ก็หนึ่ง home zone หนึ่งที่นะฮะกว้างก็ไม่รู้กว้างหรือเปล่านี่ฮะหนึ่งที่
กว้างมากครับผมโอ้ creeper นะฮะ
ห้าสิบบาทฮะ
ไปดีกว่า
โอ้เยอะมากเลยไม่ต้องห่วงเออ มาลุยต่อฮะ
โอเคอาจจะดูน่ากลัวไปหน่อยเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์
ถ้ามีไฟฮะมันมีแต่ป่า
ยัง ต้องการคนอยู่นะครับผมก็เออลืมบอกไปนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้รองรับได้
หนึ่งร้อยคนฮะ
yes นะครับผม ก็ตอนนี้ไม่มี lag นะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่อง
ต้องห่วงฮะกว้างใหญ่
lag กระตุกกระตุกนะไม่มีครับผมเปิดนานแน่นอนครับไม่เกี่ยงนะฮะไม่ได้หวังผลประโยชน์เลยนะครับผม
มีแหลกนะฮะ ใช่แล้ว
เออกว้างนะครับผมก็มีหลายพื้นที่มาก
โอเคหมดละ แน่นอนไปเรื่อยๆไม่สุดหูสุดตานู่น
ต้องไปดูให้สุดหูสุดตานะครับ
ไป
monster เยอะไปหน่อย
ตากล้องระวังด้วยนะฮะผมคุมหน้าให้
เดี๋ยวจะโดนกิ่งไม้นะฮะ <laughs>
<laughs> ตัดไปก่อนเดี๋ยวโดน ประมาณนี้แหละฮะ
นะครับผมเห็นซอมบี้ลางๆด้วย
สุดละฮะ
นี่ก็สุด
โอ้
สุดนะครับเนี่ย
ครับผม ก็ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะ copy แล้วก็ลงมาเยอะๆนะฮะ
อาจจะเพิ่มอีกนะครับผมเพิ่มอีกเยอะๆเพราะว่า
เพิ่มอีกถึงสุดสุดสุดทะเลทรายนู่นนะฮะเพิ่มไปเรื่อย
เพราะว่ามันยังไม่ครบนะครับผมยังไม่ครบร้อย
ๆอ่า ตอนนี้คนออนน้อยมากเพราะว่าเขาไปนอนกันหมดแล้วเราอัดคลิปตอนดึก
ใช่ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะ
ๆเที่ยงคืนเรียบร้อย ใช่แล้ว
จริงๆเสียงอาจจะสะท้อนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ
ขออภัยด้วย
อ่า
อ่า
แล้วมีอะไรครับ
ก็หมดแล้วฮะก็เดี๋ยวจะสร้างสเตาเพิ่ม
นะครับผมก็ คิดว่าอาจจะอัปเดตอะไรอีกข้างหน้านะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
จบแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอเค <laughs> จบจบกันดีกว่านะครับผมสวัสดีทุกคนครับผมขอบคุณที่รับชมครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วอย่าลืมติดตามนะครับผมเข้ามาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์หน้าเว็บนะครับผมกับเทียเอาไว้เลย
และไอพี ไว้ข้างล่าง
นะครับผม